อ่ะเพื่อนๆดูนี่นะครับ มันไม่ใช่ว่าผมพูดเองเออเองนะครับ นี่คือประสบการณ์จริงๆในการทำงานนะครับ ลูกค้าเรียกรถจากรังสิตมาส่งมอแถวแถว องครักษ์นะครับ นี่ตามจริงแล้วเนี่ยจะลูกค้าปักหมุดไว้แค่ตรงนี้นะครับสองนี่คือจุดส่งนะครับอ่ะผมบอกว่าลูกค้าลงที่ที่ปักหมุดไว้เลยใช่ไหมลูกค้าบอกไม่ไปลงที่หอที่หอก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมจอดรถอยู่นะครับ ระยะห่างจากจุดส่ง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับอ่าผมบอกว่าถ้าเกิดว่าลง ลงไม่ตรงหมุดเนี่ยเลยหมุดไปเนี่ยผมคิดเพิ่มนะครับ ลูกค้าก็ ทำท่าไม่โอเคนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาปักหมุดตรงนี้รถคันอื่นก็จะมาส่งเขา บริเวณนี้โดยไม่มีค่าบริการนะครับ แต่ทีเนี้ยว่า เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ จากจุดที่ส่งมาถึงจุดนี้นะครับ ระยะทาง หนึ่งจุดสาม เนี่ยผมวิ่งไปกลับเนี่ย สองกิโลจุดหก นะครับ ผมขอค่าบริการเพิ่มนะครับ ลูกค้าแบบไม่ happy นะครับผมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนขับพูดเองเออเองนะครับ ลูกค้ามักจะเป็นลักษณะนี้อยู่เสมอนะครับ เวลาเรา ขอค่าบริการเพิ่มนะครับนอกเหนือจากที่มันเลยจากจุดที่ปักหมุดเอาไว้เนี่ย ลูกค้าบางคนก็เข้าใจบางคนไม่เข้าใจนะครับ บางคนก็ให้ด้วยความที่ไม่เต็มใจนะครับ ว่าทำไมจะต้องขอเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมมาทำคลิปให้ดูนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถย้ายหมุด จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ได้นะครับ ระหว่างที่เราขับมาเนี่ยแต่ไม่ย้ายนะครับ ก็ให้ให้ด้วยความที่ไม่เต็มใจ แค่อยากจะบอกว่านะครับ บางทีเนี่ยต้องเข้าใจคนขับนิดนึงนะครับ ถึงมันจะเป็นระยะแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเนี่ยไปกลับมันก็คูณสองเข้าไปนะครับ มันมีค่าเชื้อเพลิงนะครับ ยังไงก็เล็กๆน้อยๆเนี่ยอ่าเป็นสินน้ำใจหรือว่าค่าบริการให้คนขับไปเถอะครับ มันไม่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับอ่านะครับ มันเป็นแบบว่าอ่าน้ำใจผลประโยชน์ต่างตอบแทนแล้วกันเนาะนะครับอ่า ถ้าไม่อยากจ่ายเพิ่มนะครับ ปักหมุดตรงนี้ก็ลงตรงนี้น่าจะดีกว่านะครับ มันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ หรือใครที่แบบเคยเจองานลักษณะแบบนี้หรือมีปัญหามากกว่านี้เนี่ย พี่ๆลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับว่ามีวิธีรับมือยังไงนะครับ